ในที่สุดวันที่รอคอย กันดั้มไบโอ ไปเลยสิบไข่แรก
行くぞ
ไปกันเถอะ
バルバトス。
บาบาทอสโอ้โหไม่มีเลือดกำเดาออกไม่มีตาแดงอย่างนี้ บาบาทอสตาก็ไม่แดง ไม่แน่ดาบ ใหญ่อาจจะมา โอ้โหมาซะเล็ก นิดเดียวขนาดนี้ชัดเจน หาใหม่รอแป๊บ มาต่อ ยี่สิบไข
行くぞバルバトス。
ตาไม่แดงเลือดกำเดาก็ไม่ออก เหมือนเดิมทุกอย่าง ทรงอย่างนี้ ไม่น่าจะได้ โอ้ย ไม่มีอะไรเป็นสีทองเลย หาต่อ สามสิบไข สต็อกพี่มีเยอะไม่ต้องห่วง เพิ่มหุ่นตัวนี้แล้ว
行くぞバルバトス。
โอ้โหใจคอมึงจะรักสุขภาพดีตลอดเลยอ่ะมิกะ มึงก็ด้วยบาบาทอสไม่แบบ แสดงพลังให้เขาเห็นหน่อยเหรอ เหมือนเดิม แอนิเมชันบั๊กปะเนี่ย ซ้ำสามรอบติดเลย สี่สิบแล้วนะ อย่างน้อยก็ต้องออกหุ่นบ้างแล้วล่ะ ไป เฮ้ยโหลดนานโหลดนาน โหลดนานอย่างนี้มาเปล่า
バルバトス、
เฮ้ย
こんなもんかよ、お前の力は。
ตาแดงเลือดกระเดาออกมาแล้วพลังนายมีแค่นี้ก็เหรอ อืมนั่นแหละโชว์พลังให้เขาเห็นบอลทอส มาดิวะ มายังดาบใหญ่เย้ แทงแม่ง อืม อุ้ยสามทอง มาแล้วมาแล้วแน่ๆ ไหนขอดูซิว่าเป็นเฟรมอะไรเอ่ยขอกระดัมเฟรมมาให้พี่ เรียบร้อยมาเปล่า ชัดเจน พลังอันแสนบริสุทธิ์ ที่มาจากกาชาเกมนี้ กันดั้มไบเลย ไหนดูอีกสองตัวที่เหลือแต่ไม่รู้นะว่าในอนาคตไอ้ไบเอลมันจะมีอาวุธอื่นๆอีกหรือเปล่า มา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  อ้าวเกตเฟรมเฉย โอ้ ออกไปตัวเก่าชอไปเกตแมกิลิส ไม่เป็นไร คุณแมกิลิสเหมือนกันนะให้เอาไว้ได้อะนะตัวสุดท้าย ของงามๆกันดั้มเฟรมสักตัวหนึ่ง โอ้โหเกตเฟรมไปเลยก็ไม่ดูละ <laughs> เกตแล้วเฟรมเจของโกจัสโอเคช่างมันไม่เป็นไรได้สามทองได้ไบโอตัวหนึ่งก็ยังดีถือว่า success สี่สิบไขแล้วเราก็ต้องไปหาเพชรเพิ่มเพื่อ คนขับ อ่ะทีนี้คิวคนขับ
望む世界への扉を開く。そのために私は戦ってきたのだ。
คำพูดมันสุดหล่อเท่แต่ดูซิว่าจะเปิดเยอะเหมือน ตอนเปิดหุ่นไหม ขอแค่อย่าเล่นตัวพอ เฮ้ยมีหนึ่งทอง ก็โอเค ของงามนะฮะ ไปข้ามไปข้ามไป ยังไม่ถึงไฮไลท์ของเรา ไอ้มาแล้ว โอ้ มันไม่ใช่คนขับมันเป็นซีนการ์ด อืมดูซะจิตวิญญาณแห่งอานิกะไคเอล โอ้เอาแล้วคนขับกลัว
踏みたがるな。
ไม่เอาผมต้องการคนขับด้วย โอ้ยคนขับอยู่ไหนเอา เอา เอาเฟกเอาเหรอขอโทษ
この力もまた世界を変えうる力。
นี่แหละคือพลังพลังที่จะเบิกสู่โลกใบใหม่
俺はオルガが決めたことをやる。
ขอตบอวทอนงามๆหน่อย มามาดูอาวุธแต่ละอย่างกันนะ
来い。気に食わないよ。
โอ้ย ทำไรเพื่อนฉันเหรอฮะ ดาบธรรมดาดาบลำดับคู่ลำดับคู่
行こうか。
มาที่เหลือผมจะปล่อยให้ตีปกตินะ
共に行くぞ。
ขอแค่โชว์ท่าไบโอให้ครบก็พอ
やらせてもらう。
今のじゃ当たる。
やらせてもらう。
จริงๆนี่ผมมีตัว
そちらに合わせる。
ไอ้กิมเกเน่นะแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นเลยไม่ได้มาใส่ในทีม
どいて。
อืมทุบ
行こうか。
ไม่เป็นไรไปต่อไบโอท่าต่อไปอะไรเฮ้ยจะเอารู้เลยแหละ
今のじゃ
โอ้มันเป็น
当たる。
อะไรอะมีดเลื่อยอะ
心が躍るぞ。逃しはしない。
<laughs> เพิ่งเคยเห็นไบเอลถืออาวุธอื่นๆนอกจากดาบคู่ ปกติถือดาบหักแล้วก็ไม่มีอาวุธอะไรอื่นเลย
見逃してはおけんな。
ปาบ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 
今のじゃ当たる。
その程度の技量ではそちらに合わせる。
มา turn ที่สาม
共に行くぞ。
อันล่างเป็นอะไร
甘いな。
อ๋อ เรียกขวัญกำลังใจ
心が躍る。
ทุกคน ได้กำลังใจจากบาเอลแล้วจะต้องฮึกเหิม
逃しはしない。行こうか。そこだ。
โอเค เดี๋ยวต่อไปก็ไม่ตายแล้วละ
その程度の技量では。
และเลิกก็พอด้วยสำหรับปิดฉาก
どいて。
น้อยบางอาจทำเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่
心が躍るぞ。
บอบทอสลูกปัด ไม้ตายโชว์
誰であろうと私の魂までつかめはしない。
นี่เจอพลังดาบที่มีวันหักในเกมแต่หักในอนิเมะ <laughs> หูยสองล้านแปดโคตรแรง
随分と
ตาย
あっけないものだな。
โอ้โหโคตรเท่ สมแล้วจริงๆที่รอมานาน ดีนะแต่ที่มีสต็อกเพชรไว้เยอะเลยสามารถเปิดตู้ได้ ถือว่าดูดี นี่
望む世界への扉を開く。
อยู่หน้าโหลดเกม คราวนี้ก็ประสบความสำเร็จในการเล่นเกมนี้ไปเรียบร้อยละ
そのために私は戦ってきたのだ。
นั่นก็คือการเปิดหาบาเอลโชว์ในเกมนี้